มาจ้ะคำยังไง เห็ดเผิ้งหวาน มาจ้ะ สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับสาวเดือนสวบสวบแซ่บพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ ช่องนี้มีแต่ความแซ่บความนัวพี่น้องจ้า บอกแล้วก็น้ำลายแตกสวดๆพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ด ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ปีที่แล้วนะคะเนาะ โรยด้วยพริกผงแล้วก็สตอค่ะพี่น้อง สตอลูกใหญ่ๆเหม็นๆจ้ะ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักข้อยก็มีอันนี้ค่ะพี่น้อง มีอันนี้จ้า แครอทฝอยแล้วก็อันผักกาดขาวพี่น้องจ้า ใส่พี่น้องจ้า มีกะปิไว้จิ้มอัน จิ้มบักพริกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีผักกะแยงค่ะพี่น้องเนี่ย ผักกะแยงหอม ผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา พี่น้องจ้า มาพี่น้อง ก่อนสิลงมือสวบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันให้เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ มาจ้ะ สาวเดือนสิพาสวบ <laughs> สิพากินแซ่บๆพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง สีสัน ฮะ เผ็ดบ่พอโรยบักพริกพร้อมพี่น้อง คักข่อย ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง บ่แม่นสามแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ ปลากระป๋องฝรั่งนี่นะจ๊ะ มาพี่น้อง เว้าหลายก็น้ำลายแตก ไต่มือเลยค่ะ เข้าไป กัดสตอมันเหม็น แกงบักพริกนะ พริกกับกะปิ สุดยอด ข้าวปุ้นประมาณเกือบโลแล้วพี่น้อง หลายครั้งมาพี่น้อง ว่าจะกินเหลือบ่จ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย คนหน่อยมาตรงเรียนนอนแล้วจ้ะอยู่นำกันสองคนพี่น้องเอ้ย กินพี่น้องเป็นยา ผักกาดขาวฝอย ทำยังไงพี่น้องน่าเสีย ก็รอสอน จืดหนักนะ อ๋อสุดยอด บ่ได้กินโดนละพี่น้องน้ำยากับ แซ่บคือเก่า ใส่สตอมาพี่น้องเข้ากันครับ ข้าวมียำไข่พี่น้อง เอาผักกระเนียงใส่แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ อัน ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกก็ว่าจะไปกินข้างนอก ฝนตกแต่เมื่อคืนค่ะพี่น้อง มาจ้ะข้าวมีไง ให้เพิงหวาน ปลากระป๋อง ได้ไหมครับ ข้าวมีไงเลยพี่น้อง เอาพริกน้อยพี่น้อง สองสี ผักบุ้ง มาเพิ่มดอกนิดหน่อย สุดยอด เห็นไหมพี่น้อง สีสันมันแบบเนาะ ลืมถ่ายรูปค่ะ สีสันจวดมากเลยครับ สุดยอด ผักกระเนียง แซ่บดีค่ะ ต่อ น้อยใหญ่ๆเลยพี่น้อง สตอเม็ดใหญ่ครับ ได้มา2กล่อง ขาเห็ด ขาใหญ่พี่น้อง เลยมากินเจจ้ะ แกง แต่เห็ดกระแซ่บค่ะ เห็ดคือป่นแม่พี่น้อง ตำละเอียดเนาะ เป็นน้ำยา แซ่บ มาจ้ะ มีหมกพริก เห็นเนาะ ดอกงามเนาะ ดอกเดียว หน่อยตุ๊ก เพิ่งหวาน มื่นค่ะ มื่นตัวๆอยู่เห็ด ฝาดนี่เป็นรูปเห็ดอยู่พี่น้อง ครับ กัดสตอเข้าไป ปีนี้ฝนดีดีจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน เผ็ด โอ้ พี่น้องเอ้ย ลูกโดดสีแดงมันเผ็ดเลย ล็อตคำสุดท้ายค่ะ เอาละพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บจ้ะ โดนแล้วจ้ะบ่ได้กินน้ำยาปลากระป๋องเห็ดผึ้งหวานค่ะ เนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะอีหลีค่ะ ผักก็ทันกินบ่เบิดดอกพี่น้อง เฮ็ดหลายโพด <laughs> เหลือแต่น้ำกับตะไคร้ใบมะกรูด น้องจ๋า มักคลิปนี้เนาะจ้ะ สาวเดือนสวบแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้เด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้ะ ขอโทษขออภัยหลาย มื้อนี้บ่ได้พาไปกินชมวิวข้างนอกนะคะเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนค่ะ ฝนตกฮ้อนแน่ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ไปละจ้า สวัสดีจ้า